ค่ะจริงๆนะคะ รุณนีเนี่ยเราจะมีจุดเด่นในเรื่องการทำผ้าผืน แต่ณพอถึงเวลาจุดจุดหนึ่งนะคะผ้าผืนมันอาจจะตัน เพราะฉะนั้นเราก็ต้องหาที่ยืนให้รุณนีในอีกรูปแบบหนึ่งโดยการหันมาแปรรูปนะคะ การแปรรูปของเราจริงๆแล้วเราแปรรูปมาหลายอย่าง แต่ตอนนี้เราเน้นที่กระเป๋า เนื่องจากว่าต้นทุนของเรายังต่ำกระเป๋าเราไม่ต้อง จำกัดไซส์ทุกคนสามารถใช้ได้ไม่ว่าจะเป็นไซส์เล็กไซส์ใหญ่ เพราะฉะนั้น ด้วย ข้อจำกัดของเราบางอย่าง เราก็มามุ่งเน้นที่กระเป๋ามากกว่า คือสามารถเล่นลูกเล่นได้หลายอย่างด้วยค่ะใช้เป็นเครื่องประดับ ใช้เป็นเครื่องใช้ ได้ด้วยอะค่ะ สินค้าของรุณีทุกอย่างใช้แบรนด์รุณีไม่ว่าจะเป็นผ้าผืนผ้ามัดหมี่ ผ้าพันคอผ้าคลุมไหล่ แล้วก็ตัวผลิตภัณฑ์อื่นๆ อย่างเช่นเสื้อผ้าหรือว่า หมวกกระเป๋าที่เรากำลังทำก็คือใช้แบรนด์รุณีค่ะ ในตัวแบรนด์รุณีในด้านกระเป๋าของเราตอนนี้อาจจะราคาสูงนิดนึง แต่เนื่องจากว่าเราเน้นที่คุณภาพก่อน ก็คือในด้านข้างในเราจะบุเป็นผ้าคราม ทอมือเหมือนกันนะคะ อาจจะไม่ใช่ฝ้ายเขียนมือ แต่เราก็จะใช้ครามแท้เป็นตัวกำหนดว่าของเราต้องเป็นตัวนี้นะคะ แล้วก็ในด้านนอก ก็จะเป็นผ้ามัดหมี่ ซึ่งเป็นลายที่เราประยุกต์แตกต่างแล้วก็โดดเด่น มีใช้กันน้ำเราใช้ นวัตกรรมเข้ามาช่วย เพราะฉะนั้นล็อตแรกที่ออกมา มันก็จะดูเหมือนกับว่าเป็นราคาสูงนิดหนึ่งแต่ถ้าเทียบกับราคา กับคุณภาพที่เราทำ ราคาประมาณนี้เรา ทุกคน จะ ได้ความคุ้มค่ากลับไปค่ะ ค่ะหลังจากตัวล็อตแรกที่เราออกมาเพื่อที่จะให้คนรู้จักแบรนด์รุณีก่อน ในล็อตต่อไปเราก็จะมุ่งเน้นที่ อาจจะเป็นวัยรุ่นลงมาหน่อยซอฟต์ลงมาหน่อย เพราะฉะนั้นราคาก็จะเป็นที่จับต้องได้ นะคะ โดยเนื้อในข้างในอาจจะเป็นตัวอื่นที่เราเอามาแมทเอามาผสมกัน ซึ่งทุกคนสามารถ พอใจในราคาที่เราทำก็คือวัยรุ่นทั่วไปสามารถซื้อใช้ได้ค่ะ ค่ะในอนาคตนะคะแบรนด์รุณีเราก็คิดที่จะต่อยอดผลิตภัณฑ์ของเราเพิ่มออกไปอีกนอกจากกระเป๋าที่ตอนนี้เราก็โดดเด่นอยู่แล้ว ก็คือจะเพิ่มมาเป็นคอลเลกชันก็คือเป็นหมวก เป็นกระเป๋าแล้วก็เป็นรองเท้า ซึ่งจริงๆรองเท้าเนี่ยเราก็ทดลองทำตลาดแล้ว แล้วก็เป็นที่ตอบรับกลับมาก็ดีค่ะ เพราะฉะนั้น นอกจากกระเป๋าแล้วเราก็จะทำเป็นหมวกแล้วก็เป็น รองเท้า ซึ่งต่อไปก็จะทำเป็นคอลเลกชันแล้วก็ทำเป็นฤดูเราอาจจะเพิ่มสีสันว่าคอลเลกชันนี้เพิ่มเป็นสีไหน แล้วก็กลุ่มเป้าหมายจริงๆของเราณตอนแรกก็คือกลุ่มวัยทำงานขึ้นไปนะคะ ต่อไปเราก็จะแตกลายออกมาเป็นกลุ่มวัยรุ่นค่ะ